สวัสดีครับพี่โอ๋นิติเทพโอเคนิติเทพครับคลิปนี้เราจะคุยกันถึงภาพยนตร์เรื่องเธอ for Cash ซึ่งนำแสดงโดยญาญ่ากับไบรท์นะครับแต่ว่าเข้าไปดูในโรงเนี่ยพี่โอก็แปลกใจว่าเอาชื่อของไบรท์ขึ้นต้นเอ๊ะแล้วว่ายาย่าเป็นศิลปินเป็นนัก <laughs> แสดงที่เบอร์ใหญ่น้อยกว่าไบรท์หรืออย่างไรทั้งๆที่มีผลงานมาตั้งมากมายทั้งคู่กับณเดชน์คู่กับซันนี่อันนี้เฉพาะภาพยนตร์นะและยังมีผลงานละครโทรทัศน์อีกตั้งเยอะตั้งแยะนะครับแต่ก็ลืมไปว่ามันเป็นงานของ GMMTV ซึ่งเขาปลุกปั้นไบรท์ขึ้นมาแล้วพอเมื่อดูภาพยนตร์ไปสักพักหนึ่งเราก็รู้สึกแล้วว่าเฮ้ยจริงๆมันเป็นเรื่องของไบรท์ไบรท์เป็นตัวนำเลยพระเอกเป็นตัวนำชื่ออะไรนะชื่อในเรื่องชื่อโบ้นะครับเป็นตัวนำก็คือเหมาะแล้วที่จะชื่อขึ้นเป็นคนแรกยาย่าเกือบจะสมทบด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าก็ยังเป็นนางเอกนะกว่าเธอจะโผล่มาก็นาทีที่20ไปแล้วล่ะครับก็คลิปนี้จำเป็นจะต้องสปอยเพราะว่าถ้าไม่พูดถึงเนื้อเรื่องไม่พูดถึงว่าพี่โอชอบตรงไหนไม่ชอบตรงไหนเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะเป็นคลิปรีวิวคลิปคุยถึงหนังได้นะครับเพราะว่าการที่เรา ไปดูหนังมาแล้วเนี่ยแล้วมันได้รับความรู้สึกมาแล้วความรู้สึกนั้นเนี่ยมันเกินคาดของเราเราก็ต้องบอกว่ามันเกินคาดยังไงนะครับหนังเรื่องนี้ใครๆก็คงจะเห็นว่าในตัวอย่างนี้มันออกมาแนวตลกเดี๋ยวพี่โอจะพูดไปเรื่อยก่อนเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยพี่โอคิดว่าจะเก็บ spoil ไว้ท้ายๆขอแนะนำว่าท่านที่ไม่อยากฟัง spoil นะครับก็ฟังพี่โอคุยไปสักพักหนึ่งแล้วพอพี่โอบอกว่าจะพูดถึงเนื้อเรื่องแล้วนะก็ปิดไปได้เลยแล้วก็ไปดูเรื่องนี้คือสิ่งที่บอกได้ในตอนนี้คือเรื่องนี้ดีจริงๆดีมากๆนะครับสัปดาห์นี้มีหนังเข้า4เรื่องบอกแล้วว่าพูดไปเรื่อยเปื่อยแล้วครับเรื่องที่พี่โอยังไม่ได้ดูเรื่องเดียวคือเรื่องนี้นะครับคิดถึงเธอซึ่งก็จะเป็นคลิปรีวิวคลิปต่อไปซึ่งพี่โอจะไปที่ต่างจังหวัดก็คงจะต้องกลับมาคุยต่อกันวันจันทร์นะครับแล้วก็เรื่องที่พี่โอให้คะแนนเกือบเต็มคือดีที่สุดของสัปดาห์นี้4เรื่องเนี่ยเรื่องนี้เลยครับ Fall Guy หรือสตันแมนคนจริงขณะนี้พี่โออยู่ที่เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์สาขาพรอมนาดซีนีเพล็กซ์ต้องขอขอบคุณสถานที่แล้วก็ขอขอบคุณที่ให้พี่โอใช้สื่อเพื่อเป็นการทำคลิปรีวิวนี้ด้วยนะครับอีกเรื่องหนึ่งซึ่งไม่ได้ฉายที่นี่ฉายที่บางสาขาเท่านั้นคือเรื่องปะฉะดะเรื่องนี้พี่โอก็ทำรีวิวไปแล้วแล้วก็ให้คะแนนไป7คะแนนนะครับ Fall Guy ให้9คะแนนสำหรับเรื่องเธอ for Cash พี่โอให้ไปที่8คะแนนครับก็ถ้าทราบขนาดนี้แล้วว่าเป็นหนังดีที่พี่โอแนะนำว่าอยู่ในระดับ8คะแนนนี้ก็น่าจะเพียงพอกับการที่คุณผู้ชมที่เป็นแฟนคลับของช่องนี้ก็อาจจะตัดสินใจไปดูได้แต่สิ่งที่จะพูดต่อไปนี้มันน่าจะเป็นการสปอยนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ไม่อยากรู้ก็ปิดไปได้เลยแต่สำหรับคนที่ดูรู้เรื่องแล้วอ๋อเดี๋ยวคืออาจจะดูเวอร์ชันเกาหลีแล้วเวอร์ชันไต้หวันที่เป็นทั้งภาพยนตร์และเป็นทั้งโทรทัศน์ซีรีส์มาแล้วเนี่ยก็สามารถฟังคลิปนี้ต่อเนื่องไปได้แม้ว่าจะยังไม่ได้ดูเพราะว่าเขาก็คงไม่ได้ดัดแปลง รายละเอียดของเรื่องมากเท่าไหร่นะครับสำหรับคนที่จองล่วงหน้าจะได้รับโปสการ์ดนี้นะครับอันนี้มีฝากโฆษณาจากเรื่อง Fall Guy ด้วยว่าถ้าดูในระบบ 4DX นะครับจะได้รับการ์ดอันนี้ <laughs> ก่อน 4DX อันใหญ่นะใหญ่ขนาดประมาณเท่านี้ตอนนี้ 4DX เหลือเท่านี้แล้วนะครับพี่โอยืนพูดอยู่ที่หน้าโรง GLS ครับซึ่งจัดฉายภาพยนตร์เรื่อง Fall Guy แล้วก็เรื่อง เธอ For Cash เนี่ย Fall Guy ฉาย 2 โรงฉายโรง 4DX ด้วย GLS ด้วยแต่สำหรับ เธอ For Cash นี่ฉาย 2 โรงเหมือนกันนะครับเป็นความมั่นใจสูงสุดของ GMMTV เราได้ดูหนังทีวีในโรงภาพยนตร์ 2 เรื่องแล้วนะเรื่องที่แล้วก็ดูเรื่องเพราะเราคู่กันนะครับไบรท์แสดงคู่กับวินตอนแรกพี่โอก็เข้าใจว่า คือด้วยความรู้สึกเนี่ยพี่โอเพิ่งจะดูหนังวายเรื่องแรกคือเรื่องที่ไบรท์กับวินแสดงเพราะเราคู่กันนี่แหละนะครับก็เข้าใจว่าคนที่มาแสดงอะไรเนี่ยจะต้องมีพื้นฐานมีประสบการณ์แต่ว่าพอดูเรื่อง เธอ For Cash เรียบร้อยแล้วนี้มีความรู้สึกว่าไบรท์คือนักแสดงสุดยอดฝีมือจริงๆนะครับเพราะว่าเขาสามารถแสดงพลิกบทบาทด้วยการเป็นถึงน่าจะเหมือนเดิมนะ ก็ด้วยการเป็นตัวละครคนละตัวสวมจิตวิญญาณของตัวละครตัวนั้นจริงๆเรื่องนี้เขาก็ทำได้ครับก็สามารถลบภาพเพราะเราคู่กันอ่ะอันนี้เรื่องเดียวกันอันนี้เป็นฉากใน ริมหาดนะครับลบภาพเพราะเราคู่กันออกได้อย่างหมดจด ที่ก็สงสัยว่าการเมคอัพเนี่ยเขาถ้าเราเห็นในตัวอย่างนะเขาจะทุบหัวอะไรบ่อยๆนะครับแล้วก็มีรอยที่ไปทะเลาะวิวาทอะไรกันก็อาจจะ มีความบาดเจ็บแต่ว่ามันมีแผลเป็นที่ปรากฏบนหน้าเนี้ยสงสัยเหมือนกันว่ามันเป็นการเมคอัพหรือเป็นของจริงถ้าเป็นการเมคอัพพี่โอถือว่าเขาทำได้เนียนดีมากเลยนะครับเมื่อกี้พี่โอตรวจเช็คว่าเสียงเข้าหรือเปล่าไม่งั้นเคยมีแบบว่าพูดไป10 นาทีแล้วไม่เข้านะครับ เรื่องนี้ เอาละทีนี้ใครที่ไม่อยากฟัง spoil ปิดไปได้แล้วนะครับก็คือ พี่โอดูไปถึงครึ่งเรื่องเนี่ยหลังจากที่ทุกอย่างมัน rom-com คือเราเข้าใจว่ามันเป็นหนัง romantic comedy นะครับแล้วพี่โอก็กะว่าออกมาเนี่ยเราก็คงจะพูดจาไม่ค่อยดีเสียหายกับเรื่องนี้เพราะว่า สิ่งต่างๆที่เราเห็นในตัวอย่างเนี่ยที่เขา spoil มาในตัวอย่างเรา ได้เห็นในภาพยนตร์ซ้ำอีกทีหนึ่งเราก็หมดความตื่นเต้น มันอย่างเช่นเรื่องที่เขาเอาขวดเอาของอะไรอะไรทุบหัวในเวลาทวงหนี้เนี่ย มันทำซ้ำแล้วซ้ำอีกในหนังพี่โอรู้สึกว่ามันเป็นตลกที่ไม่ตลกอะมันเห็นในตัวอย่างไปแล้วเห็นในหนังอะขำให้อีกทีสองทีก็ได้แต่พอเห็นเรื่อยๆแล้วก็ ทำไมเนี่ยทำไมเอาตัดตรงนี้มาใส่เป็นตัวอย่างแล้วต่อให้ไม่ใส่ในตัวอย่างทำในเรื่องซ้ำไปซ้ำมามันก็ มันก็เป็นมุกซ้ำซากมุกเดิมหมดไปแล้วนะครับแล้วก็อันนี้ก็ผ่านไปมันก็เป็นสิ่งที่พี่โอรู้สึกตังหงิดตังหงิดไปแต่แรกเท่านั้นคือใจเอ็นเอียงไปทางด้านลบแต่พี่โอว่าเขาตั้งใจจะหลอกว่าหนังเรื่องนี้มันเป็นหนังตลกตั้งแต่ตัวอย่างแล้วนะครับเราก็เลยไม่ได้มีกำแพงไม่ได้เอา สิ่งกีดขวางของเราเข้าโรงไปด้วยนั่นแหละเป็นสิ่งที่พี่โอพลาดเสียน้ำตากับเรื่องนี้ครับยังมีเดี๋ยวขอพูดถึงในความตลกในตัวอย่างอีกอย่างหนึ่งก็คือสิ่งที่เราคาดหวังจากน้องไบรท์ก็อาจจะเป็นหุ่นเรือนร่างที่น้องไบรท์ นุ่งบ็อกเซอร์ตัวเดียวอยู่ ในห้องกับญาญ่านะครับซึ่งอันเนี้ยเราก็จะเห็นในตัวอย่างแล้วเราก็รู้ว่าในที่สุดเขาก็ลงเอยกันเพราะว่าในหนังบรรยายไปแล้วว่าเขาจะใช้หนี้แทนด้วยการออกเดทนะครับแล้วก็ถ้าได้จับมือได้อะไรได้จูบอะไรประมาณนี้จะเป็นการใช้ดอกให้เท่านั้นแต่วันที่ได้จับมือนี่แทนที่วันต่อมาจะหยุดนะที่ว่าจ่ายดอก3วันแทนที่วันต่อมาจะหยุด2วันก็ไม่หยุดนะก็เลยไม่รู้ว่าเขาคิดทบกันยังไงนะครับไม่เรื่องอะไรตรงนี้มันเป็นจุดที่คือเรายังมองว่ามันเป็นหนังตลกอยู่มันก็ยังคงตลกอยู่นะครับ เมื่อกี้พูดไปแล้วใช่ไหมว่าถ้าใครอยากเห็นเรือนร่างหุ่นของน้องไบรท์ก็ในเรื่องนี้มีให้เห็นซึ่งก็ เห็นตามตัวอย่างนั่นแหละเพราะในตัวอย่างโชว์ไปหมดแล้วว่าใส่บ็อกเซอร์อยู่ในห้องกับญาญ่าว่าคู่นี้เขาลงเอยกันไปแล้วแล้วพอพี่โอดูสักพักหนึ่งหนังเรื่องนี้ยาวนะยาว2ชั่วโมงกว่านะครับก็มันไม่มีอะไรอ่ะในที่สุดเจ้าหนี้กับลูกหนี้เขาก็มามีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันแล้ว มันจะไปมีอะไรในหนังปรากฏว่ามันไม่ใช่แค่นั้น หนังมันพาเราไปไกลอันนี้พี่โอโชคดีที่ไม่ได้ดูเวอร์ชันเกาหลีไต้หวันนะครับพี่โอก็เลยสามารถโดนหนังดึงเข้าไปให้เรามีอารมณ์ร่วมเนี่ยพอออกจากโรงมาแล้วพี่โอยังน้ำตาซึมอยู่เลยคือ พี่โอบอกให้คุณที่ไม่อยากฟัง spoil ปิดไปแล้วใช่ไหมถ้างั้นพี่โอพูดไปไม่มีความผิดแล้วใช่ไหมเพราะว่าหนังอย่างเรื่องหลานม่าเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าอาม่าเสียนะครับเราแล้วเขาโฆษณากันจนทุกคนรู้ไปหมดแล้วว่าต้องพกทิชชู่เข้าไปอันนี้เราก็เลยแบกกำแพงเข้าไปเลยเราไม่พกทิชชู่เราพกกำแพงเพราะฉะนั้นหลานม่าก็ทำอะไรต่อมน้ำตาพี่โอไม่ได้นะครับอย่างเรื่องปะฉะดะเราก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นหนังตลกอาชญากรรมตลกย้อนยุคแอคชั่น เราก็ได้ตามนั้นหลานม่าก็ได้ตามนั้นแต่เรื่องนี้เนี่ยเราตั้งใจจะดูตลกธรรมดาตลกแบบเฮฮา แต่เราก็ลืมคิดไปว่าเขาอุตส่าห์ซื้อลิขสิทธิ์เกาหลีมามันต้องมีอะไรดีแน่ๆนะครับหนังที่เขาซื้อลิขสิทธิ์ข้ามชาติกันไปทำเป็นเวอร์ชั่นของตัวเองเนี่ย แสดงว่ามันต้องมีความประทับใจแล้วเขาก็เอามาดัดแปลงให้เข้ากับชีวิตวิถีของชาติที่ซื้อไปสร้างคืออันนี้เรื่องนี้ปรับมาเข้ากับวิถีคนไทยเพราะว่าคนไทยเป็นคนที่มีหนี้เยอะ ในเรื่องนี้ปรากฏเต็มไปหมดเลยนะครับดูแล้วรู้สึกสะท้อนดูแล้วรู้สึก มันเป็นหนังสะท้อนสังคมก็ได้อะแต่จากการเป็น rom-com เป็น romantic comedy หรือหนังตลกโรแมนติกมันจบไปแล้วตั้งแต่คู่นี้เขาออกเดทกันแล้ว หลังจากนี้ทั้งคู่ที่ได้ใช้ชีวิตด้วยกันไปแล้วเนี่ยมันกลายเป็นหนังดราม่าอาชญากรรมโศกนาฏกรรมไปแล้วนะครับ ซึ่งพี่โอเสียใจแทนน้องพนักงานที่อยากดูเรื่องนี้มาตั้งแต่แรกแล้วเป็นคนที่ต้องมาเก็บโรงเขาก็ได้เห็นฉากสุดท้ายไปแล้วเขาหมด อรรถรสเขาเสียหมดแล้วนะครับถึงได้บอกว่าเรื่องนี้อย่าฟัง spoil ก่อนพี่โอพูดมาเท่านี้ก็น่าจะรู้แล้วล่ะว่ามัน สิ่งที่ spoil เนี่ยพี่โอไม่ได้ spoil ในเรื่อง spoil แค่ว่ามันไม่ใช่หนังตลก โรแมนติกอีกต่อไปมันเป็นหนังดราม่า ลึกซึ้ง ตีแผ่ คือดึงความรู้สึกของชีวิตของจิตใจออกมาได้เป็นหนังอาชญากรรมที่กล่าวถึงคนจนกล่าวถึงแก๊งมาเฟียแก๊งทวงหนี้นะครับได้อย่าง จริงมากพี่โอรู้สึกว่าเรื่องนี้มันจริงมากที่เรารู้สึกว่ามันจริงอย่างเราเคยพูดถึง Civil War มันจริงแต่เราไม่เคยสัมผัสบรรยากาศสงครามกลางเมืองจริงๆแต่เรื่องนี้ที่มันจริงเพราะว่าเราต่างคนต่างก็เป็นรู้จักเจ้าหนี้จริงรู้จักคนติดการพนันจริงรู้จักชาวบ้านหาเช้ากินค่ำทำงานหาเงินเพื่อไปส่งหนี้จริงๆนะครับพี่โอมีคุณป้าข้างบ้านที่ขายดีตลอดวันแต่ก็หนีหนี้เพราะว่าติดหนี้ไม่รู้ไปติดได้ยังไงนะครับเราก็เดาว่าอาจจะเล่นหวยหรืออาจจะเล่นการพนันก็ เนี่ยมันเป็นชีวิตคนแล้วเราก็มาเห็นปรากฏในเรื่องนี้อย่างชัดเจนดูแล้วมันก็โอ้ มันสะท้อนมากแล้วพี่โอเคยประกาศว่าแอนตี้คนที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าหนี้นอกระบบพี่โอแอนตี้หนังเรื่องนี้ตั้งแต่แรกนั่นนะจะบอกให้ว่า ไม่ชอบคนอาชีพนี้แล้วอาชีพนี้เจ้าหนี้มารักกับลูกหนี้ถึงมันจะเป็นไปได้แต่ว่ามันก็น่าจะไม่ราบรื่นนะครับแต่ปรากฏว่าพอ มาเป็นเจ้าหนี้ในเรื่องนี้มันเป็นเจ้าหนี้สไตล์ที่พี่โอชอบเพราะว่าเจ้าหนี้ที่ช่วยที่ไม่ได้เอาแต่เก็บเงินอย่างเดียวแต่ช่วยลูกหนี้หาเงินใช้หนี้อันนี้คือคนที่ประเสริฐมากอันนี้พี่โอยอมรับว่ามันเป็นสิ่งที่ดีมากแล้วก็คือทำให้เราไม่เกลียดพระเอกแล้วแล้วทีนี้เราก็โดนดึงไปกับบทบาทการแสดงของทั้งคู่ทั้งคู่นี้ดีมากครับส่วนคนที่พี่โอเกลียดเลยอะคือพี่เบนพรชิตาณสงขลานะครับพี่เจี๊ยบวัชรปานเอี่ยมถึงจะออกมาน้อยแต่ก็บทบาทประทับใจพี่เจี๊ยบนี่คือกำกับพี่โอนะเรื่องเฮฮาหน้าซอยช่อง5พี่โอได้ไปเล่นละครโทรทัศน์ของพี่เจี๊ยบด้วยนะครับแล้วก็พี่ต้นวงศกรรัศมิทัศน์ มือกลองแมคอินทอชคนที่พี่โอชอบในอดีตเลย ปัจจุบันก็ยังชอบอยู่นะครับออกมาน้อยแต่ก็ประทับใจคนอื่นๆที่เป็นตัวประกอบอย่างเช่นตัวพี่ชายภาคภูมิอะไรไม่รู้ ก็ดีนะครับแล้วก็มีตัวประกอบอื่นๆที่เป็นแก๊งของเขาอันนี้พี่โอก็รู้สึกถูกใจคือกลายเป็นว่าหนังที่เราคาดหวัง ว่ามันจะไม่ดีนะครับก็ต้องขออภัยพี่โอคาดอย่างนี้จริงๆ ปรากฏว่ามันได้มากกว่าที่คิดเยอะพี่โอขอให้คะแนนเรื่องนี้8เต็ม10พูดไปตั้งแต่ตอนต้นแล้วนะเพราะคิดว่าสำหรับบางคนที่จะปิดก็ ไม่สปอยไปมากกว่านี้แล้วครับให้ไปพิสูจน์ด้วยตัวเองเลยก็แล้วกัน ถ้าพี่โอพูดอะไรผิดพลาดขาดตกบกพร่องต้องขออภัยไว้ณที่นี้คลิปนี้ขออนุญาตเป็นคลิปที่พูดคุยยาวแบบไม่มีการตัดต่อนะครับเพราะว่าเป็นความรู้สึกสดๆหลังจากที่เพิ่งออกจากโรงมันก็ต้องมีอะไรที่พี่โอลืมไปบ้างแหละแล้วถ้าอะไรที่ลืมพี่โอก็อาจจะทำคลิปเพิ่มเติมในภายหลังนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ เอามาปิดที่ตรงนี้ ติดที่ไบรท์กวินขอบคุณเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ขอบคุณ ที่จริงเขาก็ชวนพี่โอไปดูรอบสื่อแหละแต่ว่าพี่โอ ไม่ว่างนะครับไม่สะดวกขอบคุณครับสวัสดีครับ